ถามมาว่า กราบเรียนพระอาจารย์ช่วงเวลาก่อนจะเดินจงกรม ผมจะมีความรู้สึกขี้เกียจ อึดอัด เบื่อมาก ซึ่งในระหว่างเดินจงกรมผมก็มีความรู้สึกเบื่ออึดอัดไม่ต่างกัน และเมื่อเดินจงกรมเสร็จ ผมจะมีความสุขมากที่ผ่านความรู้สึกในระหว่างเดินจงกรม มาได้ ผมจะขจัดและรับมือความรู้สึกทุกข์เบื่ออึดอัดขี้เกียจอย่างไรดีครับขอความเมตตาพระอาจารย์ด้วยครับ <coughs> ก่อนอื่นขอชมก่อนนะ ว่า ถึงแม้จะเบื่อขี้เกียจอึดอัดยังไงก็ยังอุตส่าห์เดินอยู่นะ <laughs> ถือว่า อะไร ไม่ไปทำตามมันนะ เบื่อก็เดินนะ ทีนี้ เดินทั้งทั้งที่เบื่อมันก็แน่นอนมัน มันขัดแย้งใช่ไหม มันเบื่อ แต่ก็เดินอยู่ ทีนี้ถ้าเรา เติมอีกหน่อยหนึ่ง เบื่อก็รู้ว่าเบื่อ เบื่อก็ส่วนเบื่อเบื่อก็ส่วน ส่วนปรากฏการณ์ทางจิตเราก็เรียนรู้มาไปอันนี้คือจิตมันเบื่อแต่ กิจวัตร ที่จะฝึกให้เกิดมีความมีวินัย เราก็เราก็ทำ <laughs> เบื่อส่วนเบื่อ <coughs> เบื่อส่วนเบื่อแต่เราก็ยังทำเรียกว่าทำกิจวัตรของเราให้ให้เกิดขึ้นเหมือนพระบวชใหม่ พระบวชใหม่เนี่ย ถามว่า นอนต่อกับสวดมนต์ทำวัดเช้าอันไหนสบายกว่ากัน <laughs> แล้วก็นอนต่อง่ายกว่าใช่ไหมสบายกว่าแต่ก็ต้องลุกขึ้นมา เพื่อที่จะ ฝึกฝนตนเอง เบื่อไหมคงจะเบื่อ <laughs> ถ้าพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เบื่อไหมก็เบื่อแต่รู้ว่ามีประโยชน์ ก็ต้องทำ อีกอย่างหนึ่งบางทีก็จะเป็น ระเบียบเป็นระเบียบของส่วนรวม ถ้าไม่ทำเนี่ยมันอายเขาจะถูกครูบาอาจารย์ลงโทษตำหนิติเตียนอะไรประมาณนี้ ก็ต้องฝืนใจทำระหว่างที่ฝืนใจทำนั้นนะ เราได้ฝึกอย่างน้อยๆคือมี มีความรับผิดชอบ ในการที่ฝึกตนเอง ที่สิ่งดีๆอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำ <coughs> การฝึกฝนตนเองเนี่ย แน่นอนว่ามันจะ ไม่ได้ตามใจกิเลสนะ กิเลสที่เกิดขึ้นมามันตัวขวางอยู่แล้วเป็นตัวขวาง ไม่ให้เกิดความเจริญจริงๆจะเรียกให้ชัดอีกทีเรียกเป็นนิวรณ์ นิวรณ์ที่จะขวางเราเนี่ย ก็นึกถึงแต่สิ่งที่สุขสบายน่าเพลิดเพลิน ซึ่งเรา ควรจะไปอยู่จุดนั้นประมาณนี้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ใจก็ฟุ้งนึกถึงสิ่งที่น่าพอใจ ตอนนี้ก็ไอ้ความน่าพอใจแต่มันตอนนี้ <laughs> ตอนตอนนี้เรา อยู่ในจุดที่ยังไม่ได้สิ่งนั้นนะมันก็คือคิดถึงในสิ่งที่ไม่มีเป็นทุกข์ทันทีแล้วก็ขวางความเจริญด้วย เบื่อหงุดหงิดกับสถานการณ์ปัจจุบันไอ้ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นนิวรณ์อีกตัวหนึ่งแล้วเป็น ปฏิฆะ เป็นความหงุดหงิด นี่ก็ เจอมาแล้วใช่ไหม ที่โยมทำมันก็คือเจอมาแล้ว แต่ข้อดีก็คือว่า ข้อดีของโยมก็คือว่าถึงแม้จะมีตัวขัดขวางแต่ก็ยังอุตส่าห์ทำ ไปแล้วไปได้นะ ที่จะเพิ่มก็คือว่าให้เรียนรู้สภาวะที่เกิดขึ้นในใจว่าเป็นตัวนิวรณ์ เป็นเป็นตัวขัดขวางรู้ทัน รู้ทันและไม่เชื่อมันรู้ทันด้วยใจเป็นกลาง ตอนนี้มันประมาณรู้ทันก็จริงแต่ใจเป็นทุกข์อยู่ ใจไม่ชอบใจฝืน แต่ฝืนไปก่อนนะแรกๆก็จะฝืนก่อน แล้วก็เรียนรู้ไปเนี่ย ระหว่างที่ ทำในรูปแบบของเราไปเนี่ย สภาวะจิตใจของเราเป็นอย่างนี้แต่ก็ทำไปเรื่อยๆทำแล้วฟุ้งซ่านก็รู้ทำแล้วหงุดหงิดก็รู้ ทำแล้วมีอะไรอึดอัดก็รู้ทำแล้วขี้เกียจขี้เกียจนี่คือ มันมีกามฉันทะนั่นเอง นึกถึงสิ่งที่น่าพอใจ แล้วก็ตรงนี้มันไม่ได้ ไม่ได้จุดที่เรา สบายอยากไปหาที่สบายมันก็เลยขี้เกียจ ไม่อยากทำ พอ พอทำในสิ่งที่ มันตรงข้ามกับ กิเลสบอกมันก็เลยเบื่ออึดอัด ก็ดูไปนะ เวลาดูเนี่ย ไม่ไม่ทำตามกิเลส แต่ตอนนี้มันปัญหาต่อไปคือมันกำลังต่อต้าน ไอ้ต่อต้านเนี่ยมันจะเป็นทุกข์ ให้รู้แบบไม่ตามและไม่ต้านคือรู้ว่ามีแล้วก็เดินต่อ เดินเดินไปคิดถึง ความสุขสบาย ที่ ไม่ใช่เดินจงกรม <laughs> อยากจะไปนอนอยากไปนั่งอยากไปพักอยากไปดู คลิปอยากดูทีวี ก็ให้รู้ทันว่าอันนี้ มันมีความคิดถึงเรื่องสุขสบายก็เป็น กามฉันทะ เป็น สุขชั่วคราวแล้วเราก็ลองมาแล้ว ไอ้สุขแบบนั้นน่ะ สุขไม่นาน เราลองมาแล้วนะสุขแบบนั้นนะสุขไม่นาน แล้วก็สร้างปัญหา ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร แต่สุขที่เราจะพบจากการที่เรา ภาวนาเนี่ย จะเป็นสุขที่ยั่งยืน สุขแบบไม่มีทุกข์เจือปน สุขในกามที่เราใฝ่ฝันหาเนี่ย เราเกิดมาอายุขนาดนี้คงจะมีประสบการณ์อยู่บ้างแล้วนะ ทุกความสุขทางโลกเนี่ยจะมีปัญหาแฝงอยู่ ทั้งนั้น แต่สุขที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงให้เรา หาทางออกจากการ เสพสุขที่มีปัญหาพวกนี้นะก็คือสุขจากการฝึกจิตของเรา ด้วยการฝึกให้เกิดมีสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ปลายทางก็คือจะไปเข้าใจความจริง การเข้าใจความจริงเบื้องต้นถ้าเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหลาย ความปรุงแต่งทั้งหลายไม่เที่ยง ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือในความไม่เที่ยงนั้น มันบีบคั้นให้อยู่นิ่งไม่ได้คือมันเป็นทุกข์ ทั้งหมดนี้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยคือไม่ใช่เรา ทั้งกายและใจเป็นอย่างนั้นเลยทั้งกายก็ไม่ใช่เราทั้งใจก็ไม่ใช่เรา ถ้าความรู้อันนี้ปรากฏขึ้นมาเมื่อไหร่ จิตจะไปสัมผัสความสุขประเภทหนึ่งที่เรียกว่า พระนิพพาน พระนิพพานเนี่ย เป็นสุขในประเภทที่ว่าไม่มีทุกข์เจือปน เราก็จะไป ภาวนาเพื่อให้มีประสบการณ์ พบกับพระนิพพาน คือเป็นสุขที่ไม่มีทุกข์เจือปนนั้น ตอนนี้มัน มันอาจจะมี ความ อาลัยอาวรณ์ กับกามสุข ทำให้ จิตใจ อาจจะไขว้เขว ไปในบางคราว ก็ให้รู้ทัน ถ้าใจ เพียงแค่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ทุกครั้งที่รู้ก็จะมี ประสบการณ์แบบหนึ่งคือจะเรียนรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนั้นก็อยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไป ประมาณอย่างนี้นะครับเราจะเรียนรู้ปรากฏการณ์ต่างๆให้มันแสดงความจริง คือแสดงลักษณะสามอย่างให้จิตเข้าใจ มีความไม่เที่ยง มีความบีบคั้นเป็นทุกข์และทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราจะเรียนรู้ให้ ให้เกิดความเข้าใจแบบนี้นะ ฉะนั้น ถ้ามันมี ความอะไรขี้เกียจนะแต่ก็ยังทำอยู่เนี่ยนะก็โอกาสที่จะเกิดความเข้าใจก็ยังมีนะแต่ขี้เกียจแล้วเลิก นี่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าใจ นะเพราะว่าได้เลิก เลิกทำความเข้าใจไปแล้วเลิกที่จะเรียนรู้เลิกที่จะพัฒนาตนเอง แต่ถ้าขี้เกียจแล้วยังทำอยู่ก็ถือว่ายังมีโอกาสอยู่นะ